ไป ไปไม่ได้ก็ได้ จะแม่นได้มาอยู่บ้านใหม่จะเป็นบ้านงามงามบ้านลูกพี่งามงามมาเชียวเอ้ยเนาะ สองตัวมาเรียนตัวใดก็ได้ โอ้ทางขุดประท้วงแล้วปะ ทางขุดประท้วงละ โอ้ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหาขี่พี่น้องเอ้ยเปิดเพื่อนใหม่กันโอ้ ให้บ้านงามตีเลิก มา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 อย่าไปกินกุหลาบได้นะอ้ายไม่ได้กันเนี่ยโอ้ยเป็นตาชักเนี่ยเอ้ยน้ำแม่โอ้ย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 มันสู่กล้องโอ้ยมันสวบกล้องเอ้ย เอ้ยจะได้จะได้จะได้
เอา เอาลูกพี่เขา
แย่งกันนะโอ้ย โอ้ยมันเป็นเด็กว้าย โอ้ยแม่นยังนอนมาเดี๋ยวบางทีไม่น่าเบื่อกู
ไป กูเบื่อ เงียบแม่มึงบ่ ยังบ่ทันได้เศร้ามือเศร้าแรงเศร้าง่ายอยู่โอ้ยเบื่อนายเด้มึงกินดีๆบ่ได้บ่ บักกันมานี่ โย่ โย่ มึงเข้าใจบ่นี่คนศูนย์นี่ เอา เอาเอาเข้าไปอีนี่ บอกเขาแรงเป็นตัวการเลยพาหมูเป็นนี่ อีเขาง่ายมึงกระโพดแห้ง มึงบ่ยานบ่งูกูสิเอาตอดหนีมึงนี่ บักอันนี้คือกันนี่โอ้ แม่งงูกันถือกัด งูเลยลูกงู งูมันตลอด โอ้ยกูละถูแต่เฮือนอยู่เบิดเศร้าอยู่ หันมาเบิ่งดู เฮ้ย อย่าให้เฮ็ดอีก จ้า โอ้มึงคือนักเลงแท้ดูนี่ โอ้ ตานายเดี๋ยวแม่เปียกเบิดเฮือนมาเลยเอาแล้วลูกเอาน้ำเลยน้ำเลยลูกโอ้ยกูเมื่อยแล้ว
ตายแป๊บ ตายแป๊บ กูเอาหยังมานอน
น้ำเขาไม่ให้กินมึงมาเล่นน้ำโอ้ยกูเบิดนั่น ตายตายนั่นเนี่ย น้ำมันบาดเหนียว น้ำเย็นพร้อมนะ ที่มือหัวแตกวันนี้แล้วโว้ย เอางูมาดูเอางูมาดูต้องทำโทษเอางูมา เจอนี่นี่กัดแมงเลยนี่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 นั่นนั่นตอดดักปั๊บนั่นน่ะเป็นได้แล้วบัดนี้อืม อืม อย่านะอย่านะนั่นน่ะอย่าโอ้งูงูงูโอ้ยงูมึงก็บ่ย่านเนาะ